ค่ะมาดูในขั้นตอนที่สามนะคะ คือขั้นตอนการสร้าง New Project และการตั้งค่า Snapshot ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คลิกไปที่เมนู New ในแถบเมนูด้านบนนะคะ ค่ะ เมื่อหน้าต่าง General ขึ้นมานะคะ ก็จะมีให้กรอกรายละเอียดต่างๆลงไป แต่เราไม่จำเป็นจะต้องกรอกทั้งหมดนะคะ กรอกเท่าที่ต้องการได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ขั้นตอนการกรอกน้ำดื่ม วันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราไปตั้งค่า Snapshot ค่ะ โดยเราสามารถตั้งอัตรา frame rate ได้นะคะว่าเราต้องการกี่ภาพในรายงาน อันนี้ใส่ไปสามแล้วกันค่ะ แล้วก็มาตั้งค่าความละเอียดของภาพนะคะ ถ้าอยากให้ชัดที่สุดก็เลือก หกร้อยสี่สิบ อันสุดท้ายได้เลยค่ะ จากนั้นกดดันค่ะ เพื่อทำการบันทึก ค่ะ แค่นี้ก็สร้าง New Project ของเราขึ้นมาได้แล้วค่ะ